สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็คนรักเครื่องเสียงทุกท่านครับ
แกมาขายดีก็จะผมชอบ
คลิปนี้มาไกลนะครับ ผมมาถึงจังหวัด อุดรธานีครับอำเภอหนองหานมาส่งตู้ลำโพงครับผม
แกก็บาทก็มาขาย
ชุดตู้ ออเดอร์4ครับ
แต่ว่าราคามันเหมือนว่า
แล้วก็ตู้เสียงกลางชุด6ใบครับที่ลงไว้คลิป เมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงของอาจารย์ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ครับ สวัสดีครับ ครับผมนะ อาจารย์แกมีห้องอัดด้วยนะพี่น้องนะ
ไม่ได้คนไทยลุงจริง ไม่ได้นอกแท้ก็คือผมเรียกรู้เป็นครับ
ครับ <laughs>
เป็นยาสุดนะครับ
เป็นชุดเครื่องเสียงของอาจารย์นะครับ แกเล่นอิเล็กโทรนด้วยนะพี่น้อง อาจารย์กบสวัสดีครับ <laughs> ลง YouTube เด้อบาทเนี่ย
โอกาสเป็นคนพอเนาะ
<laughs> นะ ถ้าเห็นสุคนนั่นล่ะ
รุ่นเนาะ
ครับผม
ผู้ใหญ่ เจ้าของ
ครับผมชุดนี้ปิดการขายแล้วนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะพี่น้อง ตู้ออเดอร์4ครับ4ใบ8ใบครับ
ได้คนว่าเบียร์หัวไหนไงกำนันได้คนว่า
ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอหนองหานครับ จังหวัดอุดร ครับผม มาส่งชุด เครื่องเสียงลูกค้า ครับ
เขียนมาให้เรื่องมามันมวนว่า
ชุดนี้จะเป็น ไม้ particle นะครับผม ส่วนชุด4ใบที่ตั้งเรียงกันนั้น เป็นไม้อัดแท้นะครับผม
ไปจัดรายการครับไปถึงมาขั้นดวง
โอ้ผมว่าเขาโดนแล้วผมอยู่แล้วใช่ผมโก้ผมนี่แหละผมมักว่า
เพราะว่าผมอยู่
ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับผมมา
ช่วงมาพันหลัง
ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมชุดนี้ปิดการขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ
แถวหนองหานนิดหน่อย
เดี๋ยวจะพา ชมห้องอัดของอาจารย์ครับผม
แล้วผมจะลบขึ้น
ครับ
<laughs> ครับผม
ไม่ฮิโน่
เปิดไฟสะบอนไฟอยู่แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวพาชมห้องอัดเด้อครับพี่น้องเด้อ
ของเฮาคือบ่เป็นใหญ่ เพลงเฮาอยู่ไส
แป๊บนึงนะครับ
รอดาวเหรอ
ครับผมเป็นชุดเครื่องเสียงของอาจารย์อยู่แล้วนะครับ ดอกจัมเปอร์ 15 นิ้ว โครงหล่ออลูมิเนียมครับ แล้วก็แรมตอง8 ขยายโมนิฟายด้วยพี่น้องจังไอ อะไรนี่ 3,500 วัตต์
ครับผมเชิญแต่
ครับผม
บ่บันไดครับแต่ว่าบ่ทันได้สมบูรณ์
พามาดูห้องอัดนะครับผมห้องอัดเพลงนะพี่น้องนะ ครับผม ครับผม มี ไมค์มี ชุดลำโพงนะครับผมเป็นจอมอนิเตอร์นะครับผม สุดยอดครับผมมีโซฟาให้ด้วยนะพี่น้องนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองปิดไอเสือดูครับ
ครับ
เสียงนี่เก็บดีมากเลยนะพี่น้องนะ มีชุด ลำโพงนะครับผมลำโพงมอนิเตอร์จอมอนิเตอร์นะครับผมอัดเพลง ถือว่าสุดยอดนะครับผมพี่น้อง ครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับเป็นห้องอัด ใส่ อะไรอะ รังไข่นะครับผมรังใส่ไข่ไก่นะ ถือว่าปิดเสียงได้พอประมาณนะพี่น้อง จานกบหิวเข่าแล้วบ่
<laughs>
ฮะเขาเศร้าไม่ได้กินวะ <laughs> ครับผม พามาดูนะครับผม พื้นที่ส่งครับขายจริงส่งจริงนะพี่น้องเด้อครับผม
ไหนโอ้ย มา
ไม่เห็นไหม
ห้องอัดนี่อยู่บ้านไหนครับผมอาจารย์ครับ
อยู่หนองตะไคร้
หนองตาไก้
อำเภอหนองหาน
หนองตาไก้ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร
ครับผม
เด้อครับผมนะ
ต้น
อันนี้ power Pro Euro ป่ะครับอาจารย์
เป็นครับนะฮะจะ
Pro Euro Tech
ครับผม
EX 600 ครับผม
ครับ
กี่วัตต์เนาะครับอาจารย์นี่
อันนี้น่าจะเป็น2,200นี่นะครับ
1,200 วัตต์
ครับ
ที่4 โอห์ม
น่าจะได้สองตู้อยู่เนาะ
ได้ครับผมได้
เบสดอก18น่าจะได้2ตู้
ครับผม
อันนี้1,200
ผมไม่บอกไปจากเรื่อง
1,200 วัตต์ โอ้ได้ครับผมได้ครับข้างละ2ได้ครับอาจารย์
ข้างละ2ได้
ครับผมโหลด4โอห์มครับได้อยู่ครับ
โอ้ครับโอเคเลย ตัวที่ผ่าบ่ได้มั้งครับ
ครับ <laughs>
ต้องใส่ตัวนั้นตาดอกลำโพงเข้ากันนะว่าน่าประมาณ1,000 วัตต์ก็สิได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
บ่ฮอด1,000 วัตต์ 1,200
ต้องหาสองคนที่ผม
ได้ครับผมได้
ใช่ครับ แต่ตัวนี้ ไปซื้อมาจาก อาจารย์เด่นหมอลำสิ่งอยู่สว่างครับ
ครับ
เพิ่น
เด่นซาว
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 เย็นซาว
นาเด่นซาวเพิ่นนั่นเพิ่น
เพิ่นเขาเจ้าหมอลำเขาเจ้ามาแปลง
อืมครับผม
เด่นซาว
ถ้าสองดอกได้ก็คือบ่มีปัญหาครับ
มันน่าสิโหลดได้สองดอกข้างละสองครับ
ครับ ข้างละสองก็คือ
ข้างละสอง ข้างละสองดอกครับผม
ต่อ ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
ครับเบสอย่างเดียว
แม่นครับ
ผมมีตัวขับแหลมอยู่ก็คือเป็น อันตัวนี้มันเป็น วัตต์เต็มก็คือ600วัตต์
ครับ
500 วัตต์นี่ได้บ่ครับได้บ่ครับข้างละได้บ่ ดอก 12
ไอ้ ดอก12นี่ ข้างละสี่น่าสิได้อยู่ครับ
ข้างละ4มันบ่ครับครับ
ครับผมข้างละสี่เพราะว่าดอก12มันไม่ได้ใช้ไอ้
เสียงแหลม
กำลังเยอะครับผม อาศัยเอาหลายดอก <laughs> ข้างละสองได้อยู่ครับ
แต่ว่าผมก็สิเล่น 4,000 พุ่นล่ะครับ
ครับ
รอ 4,000 ดีกว่า นะครับ 4,000 เป็นของอัน อย่างเนาะผมจำบ่ได้นะครับแต่ว่ามัน ได้สั่งเพิ่นไว้แล้ว
ครับผม
ตรง 30,000 กว่าบาท
โอ้ ของค่ายใดครับผม
ไอ้ของอันอหย่างเนาะผมก็จำบ่ได้ ผมท่านได้เห็นตู้ลำโพงก็เลยว่านี่ไผสั่งเพิ่น
อืม
ตัวนี้ว่าสิมาคาราโอเกะซื่อๆ
ครับ แต่ว่าผมว่าแท่นนี้ขับเบสได้ข้างละสองถือว่า
แต่ว่า
ดีเลย
โอเคครับผม
มันหนักดีอยู่ครับนี่ครับหนักดี
แม่นครับผม กำลังน่าสิได้
แล้วคนอารมณ์ดีว่ะ
อารมณ์ดีเพิ่นเว้าดีตัว
แก่หรอก
คนอารมณ์ดีเป็นผู้นำเป็นจังซี่
ผู้นำเราเป็นผู้เว้าดี
วินดีนั่งลง
เป็นผู้นำในการได้เนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
ครับ
นั่งลง
ท่านมาเข้ากล้องจักบาทด้วยนี่
นั่งลง
เดี๋ยวผู้นำ
หันหน้ามาจักบาทจะยกกันนั่นขึ้นเด้อให้ลี่ๆแน่นั่น
ครับผม
เขากว้างบ่
ออกสังคมเห็น
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านเพิ่นเป็นกำนันเนาะครับ
ครับครับผม
ครับผมเป็นกำนัน
กำนันสิงห์ครับ
กำนันเสียงนะครับ ผมบ้าน
กำนันสิงห์สั่งปลา
พี่บุญรักพี่บุญรัก
พี่บุญรัก
ของพี่บุญรักษ์ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมทาย
<laughs> เพิ่นซื้อก๋วยเตี๋ยวกับเบียร์มาฝากแล้วครับไป
แม่นบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
<laughs> มา ส่งเครื่องเสียงครับผมปิดการขายนะครับผมครับ
อันน้องชายข่อยก็มีเสี่ยวพ่อมื้อนี่จัง
<laughs> ครับผม นะเว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับผม
เดี๋ยว
ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ
ต่อไปมันสิถึงจังหวะ
ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า
เจ้ามาเสือกให้
ยังบ่ทันกินข้าวอยู่พี่น้อง <laughs> ครับผมพามาอัปเดตนะครับ ชุดนี้ปิดการขายเรียบร้อยนะครับผม
เป็นรับ ก็ไม่นั่งก็ว่าได้
นั่ง